เพิ่นทำความสะอาดพวกนั้นพี่น้องฝนมันตกย่านลื่น ไปตองก็หลายหลายเนาะจ้ะ มันเป็นป่าเนี่ยพี่น้อง
น้ำแดงครับ
ยุงกำลังหลายยุงกำลังอันนี้
น้ำแดงครับ
จ้ะ เออปูปูข้าวก็ให้เนาะเจ็ดสาม นอกตัวกลับสามเจ็ดอู้ยุงพี่น้องยุง สุดยอดยุงอยู่นี่ว่าสิมาแต่ก่อนก่อนยุงตื่นมาแล้วลัง
มาเสา
จ้ะ
เสาแล้ว
ขามาแต่เสามันยากเนาะของบุญขอสากับพี่น้องเนาะมันมันยากเขาต้องได้ แลนนาแลนลัง ได้หลายอย่างแม่นจ้ะ ให้ปูขาวเด้อพี่น้อง ปูขาวให้โชคสองตัวล่างเลยเนาะล่าง แต่ว่ามันเข่าตกกลับนะพี่น้องมีผู้ได้โชคดีกับเพิ่นบ่เนาะ อืมปูขาวเพิ่นให้ เจ็ดสามมันผลสลากออกมาสามเจ็ดโอ้ยกระซำบอกถือกันไหมจ้านี่ก็ได้ คุณทำความสะอาดเด้อพี่น้อง อืม มีผู้ได้โชคดีนำปูขาวบ่เนาะ อืมยุ่งพี่น้องเอ้ย บ่บ่มักเลยลูกพี่ ไฟเหม็น อืมเขาบ่เป็นหยัง ไข่กะไข่กะล่วงไปนะ ฝนมันตกพี่น้องตกสองสามมื้อมาแล้วนี่ ตกคักตกแหน่อยู่ คำว่าเป็นนั่นคำว่าบ้านเฮามันต่ำเนาะน้ำท่วมเลยจ้ะเนาะ อันนี้บ้านเฮาอยู่สูงซื่อๆแม่จ้ะมันก็เลยน้ำมันเลยบ่ท่วม พอดีแหละให้เพิ่นล่วงให้
ล่วงงวดก่อนก็ยังเข้าเก้าสี่ งวดว่าหันเฮาล่วงเข้าเข้าเจ็ดสาม
จ้ะอันนี้วายเด้อจ้ะแม่นนท์เพิ่นพากันแม่พากันมากับแม่นนท์ กับพ่อบ้านเพิ่นจะพากันมาสามคน มาไหว้ปู่ขาวมื้อนี้มา มาซ้ายไหนเด้อจ้ะยากน้ำมัน
เอา
เฮ็ดน้ำวัด บ่เลยจ้ะ
โอ้ย
เด้อจ้ะ ปู่ขาวโอ้ยหอม
บ่เห็นขามันบ่
บ่บ่จ้ะ
มันขาบ่ดีบ่ดีบ่ดี
นะพี่น้องเอ้ยนี่ไป
จ้องแล้วแป้ง
อืม
จ้องให้มันได้สิบนาทีพอ
เด้อพี่น้องเอ้ยนี่ บ่ได้ย่างไปไล่ดอก ขากับบ่ได้เป็นใจไปได้อพี่น้องเอ้ย
พอยองเลยมั้ง
อย่าลืนหมื่นกับมันนั่นฝนมันตกใส่รองเท้าเด้อปู่เอ้ยอย่าว่าหันว่านี่เด้อย่าว่าลูกหลานนั่นดิ เด้อวายมีผลไม้ ครบ เอ้ยให้โชคให้ลาภให้ เอฟ ซี เห็นเด้อ ตามตัวตรงๆเลยพอ ยุง
ก็เดี๋ยวเอาของมันก่อนมา ผู้ขาวคนที่ไทยของเจ็ดค่ะ สวัสดี เอฟ ซี แฟนช่องทุกคนนะคะมื้อนี้นนทิยาก็ได้ออกมาไหว้ปู่นะคะมื้อนี้มาสายจักหน่อยมื้อนี้เป็นเป็นมื้อวันพระใหญ่ศีลใหญ่นะคะ เป็นบุญศาสตร์ไทยนะคะหนึ่งปีมีครั้งเดียวนนทิยาไปทำบุญรอบเช้าแล้วก็ไปรอบเพลนะคะ รอบห้าโมงเช้าไปวัดสองรอบนะคะมื้อนี้นะคะ ก็เลยได้ออกมาไหว้ปู่ช้าจักหน่อยแต่ว่าต้องไหว้ก่อนเที่ยงนะคะ จะไปไวจักหน่อยเด้อพี่น้องนะคะนะคะก็ซื้อผลไม้ซื้อน้ำพวงมาลัยมาไหว้ปู่ที่นนทิยาเคยเฮ็ดเป็นประจำแนวทางของปู่งวดที่ผ่านมาเนี่ยสินโค้งสุดท้าย ปู่ขาวให้โชคโค้งสุดท้ายนนทิยาจับปิงปองข้างบนเป็นหนึ่งศูนย์เจ็ดข้างล่างเป็นเจ็ดสามนะคะเลขออกข้างล่างสามเจ็ดนะคะบ่รู้ว่า เอฟ ซี โชคดีบ่นนทิยาก็บ่ได้ซื้อเด้อค่ะลืมนะคะนะคะแล้วนนทิยาก็จะขออนุญาตส่องตามองค์ปู่ท้ายๆคลิปจะให้แม่น้องระดาจับปิงปองนะคะมื้อนี้มาสองคนเด้อค่ะ
ไปก็ไปบ่ได้หลายหรอกพี่น้องเอ้ยสิไปต่อๆแตะๆเอานี่แหละ
ระวัง
ย่านลือหืนพ้นมันตกไหมพี่น้อง
ระวังมือนะ
กระจอกกระจอกไปนะถ่ายแล้วเด้อคอยคอยคอยอนุญาตให้ถ่ายกระจอกกระจอกชื่อเลย
หมอไปมื้อใดก็วันพฤหัส
วันพฤหัสไหมจ๊ะ
บอก เอฟ ซี ฟัง เอฟ ซี ว่าแม่น้องระดาเมื่อไหร่จะไปผ่าตัดคะนะ
อันก็ยังบ่ได้บอกว่าสิพาดอกจ้าแต่ว่า แต่ว่าเฮาต้องไปอันวันพฤหัสหมอนัดให้ไปฟังผลตรวจ
ไปสองรอบแล้วเนาะ
แม่นจ้าว่าผลตรวจแล้ววะ
ไปต้องตรวจบ่แล้วไป
แม่นแม่นจ้ะ
พี่น้อง
ฟังผลตรวจก่อนแล้วถ้าเป็นนั่นเป็นนี่เฮาก็จังสิว่าสรุปกันใหม่ว่าสิพาบ่พาอีกที่นึงแม่จ้ะแต่ว่าต้องไปฟังผลก่อนเพิ่นว่า
ไปตามหมอแล้ว
ไปตามหมอนัดพุ่นละจ้ะ
หมอหมอบอกไปเขาก็
แม่นจ้ะ
เป็นตรวจมาแล้ว โอ้มีนี่คือก่อนเด้อ
เออพี่น้องก็ยุ่งกันนุ่งยุ่งหลายกระดอกกระเดีย
นะคะอยู่หัวเข่าปูนะคะถ้าเลขถ้าเพิ่นไห้นี่จะเห็นอยู่ตรง
เด้อแม่น้องดาสิเนี่ยให้เบิ่งเอาเด้อพี่น้องผู้เอ้ยผู้เบิกตาให้ลูกช้างลูกหมาหน่อยเด้อให้เห็นเลขให้เห็นเบอร์หน่อยเด้อจ้าจ้าลูกหลานหน่อยเด้อ เอฟ ซี เบิ่งเอาเด้อพี่น้อง
ปูก็สิว่าให้แล้วคือบ่ซื้อ
อืม
นนทิยาจับปิงปองได้เจ็ดสามลางนะคะออกสามเจ็ดพี่น้องเอ้ยปูนะคะต้นแขนออกนะคะ
ยุ่งหลายคัก
แล้วจะให้แม่น้องระดาจับปิงปองนะคะ จะเป็นตัวใดมาลุ้นน้ำกันในงวดวันที่หนึ่งตุลาคมสองห้าหกเจ็ดนะคะไปจับจับ
เด้อให้มีโชคมีลาภอยู่นี่เด้อเบิ่งก่อนจะมีหยังเขาในข้างในย่านเด้
จับ ห้า ตัวที่หนึ่งคือเลขห้า โอ้ยุ่งกับลายพี่น้อง
มีโชคมีลาภเด้อปู่เด้อ
ตัวที่สองคือเลขสาม นะคะ เอาใส่สองกล่อง
เอา
อ่ะเป็นห้า สามห้านะคะ
สามห้าสาม
ห้าสามห้า
ห้าสามห้า
ยุ่งกัดแก้มแม่น้องระดาทางนี้ทางนี้อ่ะ
เอา ยุงกันหนาพี่น้องเอ้ยยุงลายอันนี้
ห้าสามห้าสองตัวล่าง
เอา เอามาเอามา
เอาตัวไม้ขึ้นมาชัด เป็นเลขศูนย์นะคะข้างล่างคือเลขศูนย์อ่ะค่ะศูนย์
ศูนย์เด้อพี่น้องศูนย์
โอ้ยยุ่งพี่น้อง
โอ้ยยุงลายแท้พี่น้องเอ้ย
เจ็ด ข้างล่างเป็นศูนย์เจ็ดข้างบนเป็นห้าสามห้านะคะให้ เอฟ ซี สุขหมานกันแนวทางของปูเด้อค่ะท้ายหน่อยๆเอาไปไปต่อแนวอื่นเนาะ
จ้ะ
สรุปเดี๋ยวนนทิยาจะสรุปใส่กระดาษให้นะคะแนวทางของปู่ขาวงวดนี้เป็นต้องงวดนะคะเป็นแม่น้องระดาจับปิงปองเป็นหาสามหากับศูนย์เจ็ดนะคะ ขอให้โชคขอให้
แนวทางของปู่ขาวนะคะ งวดที่แล้ว ปู่ขาวโค้งสุดท้ายให้หนึ่งศูนย์เจ็ดแล้วก็เจ็ดสามผลสลากกินแบ่งออกมาเป็นสามเจ็ดนะคะ ออกตัวกลับงวดนี้ ได้มาแล้วนะคะ จับมาแล้วนะคะ งวดนี้แม่น้องดากับแม่นนทิยาไปไหว้ จับปิงปองได้ห้าข้างบนออกข้างบนเป็นข้างบนเนาะห้าสามห้า ข้างล่างเป็นศูนย์เจ็ดนะคะ ขอให้ เอฟ ซี มีโชคมีลาภเด้อปู่ขาวเอ้ย วันนี้ก็ให้ปังๆ แต่ว่าสังเกตดีๆเด้อพี่น้อง ศูนย์เจ็ดมันยังบ่มันบ่หายไปใช่ได้อจ้ะนี่ ศูนย์เจ็ดยังอยู่คือเก่าไหมพี่น้อง ก็บ่แน่เนาะเพิ่นอาจสิบอกเป็นในๆก็ได้เนาะพี่น้อง ก็ให้มีโชคมีลาภเด้อปู่เอ้ยให้ลูกหลานถึงบารมีนำเด้อจ้ะ สามตัวห้าสามห้านะคะสองตัวศูนย์เจ็ดค่ะ ขอบคุณค่ะ